มาแล้ว สมคิด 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 สมคิดมาแล้ว นี่ไง อ่ะ อันนี้นะ ไปไหนมา อ่ะ ครับ หมาบอด บอดไปไหนอ่ะ นี่ไง ไอหมาบอดมาแล้ว บอดมา <laughs> อ่ะเร็ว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 
บราวนี่ครับ
มานี่ว้าย
ผี
ไอเรานี่ก็มาไอผีก็มา ผี จอดรถเลย เอ้ยไอดีใจใช่ไหมล่ะไอผี
ผีไม่เอาหรอก
ผี ไอผีไม่เอาบานี่อยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลัง
บานี่อยู่นี่เห็นนะมารออะไรฮะหมาบอดมารออะไรครับ ฮะ หมาบอดรออะไร เอ้
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ยรู้แล้วเขารู้แล้วเรียกบานี่สิ นี่บานี่ก็มา
ไปนู่นไปนู่น
บอดไม่มาแต่อาจจะบานี่ก็ได้ อ่ะบานี่มา เฮ้ย อ่ะเร็วๆรีบไปเร็วๆรีบไปเร็วๆเดี๋ยวไอ้บอดมันกัดเอา ไปกลับบ้านตัวเองเลย ไปเลยลูกไปกลับบ้านตัวเองไปเลยเออกลับบ้าน แล้วไอ้หมาบอดเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ มันได้ที่หลังเหรอ ฮะไอ้หมาบอดมันได้ที่หลังเหรอ นี่ เอามา ไป ไปกลับบ้าน ไปเลย